งเพิ่งแต่งงานไปเป็นยังไงบ้างวันนั้นความรู้สึก
ดีใจครับปลื้มใจปลื้มใจเพราะว่าเตรียมงานมาประมาณปีหนึ่ง
พี่เก่งมาตรงกลาง
แล้วมันก็เร็วมากครับปีหนึ่งเร็วมาก
ทำไมเตรียมงานนานขนาดนั้นนะพี่เก่ง
ก็จริงๆแล้วอะมา ของที่แฟนเลือกจริงๆแล้วงานเนี้ยเรื่องสถานที่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาอะจะเป็นคนเลือกเองเรื่องช่างแต่งหน้าเรื่องอะไรอย่างช่างแต่งหน้าเนี่ยก็ต้องจองคิวกันข้ามปีเพราะว่าแม่ชาติเนี่ยเวลาจะจองคิวเนี่ยไม่ได้จองคิวง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆจริงๆความรู้สึกแต่งงานมันเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นครั้งแรกแต่ว่าเราคิดว่าครั้งนี้มันเป็นครั้งสุดท้าย
พอได้เข้าพิธีแล้ว
อ่า
เราก็เลยตื่นเต้นมากๆวันที่21ก็ หลับๆตื่นๆหลับๆตื่นๆอยู่นอนไม่เต็มตื่นก็ตื่นเต้น
อืม
แล้วก็พอถึงวันที่22จริงๆเหตุการณ์มันผ่านไปเร็วมากคือเราจะไปสนุกกับแขกก็ไม่ได้เพราะว่าจะต้องยืนต้อนรับแขกแล้วก็ยืนถ่ายรูปคือแบบขาแข็งมากแล้วก็ไม่เคยใส่รองเท้าที่ส้นมันหนาถึง3นิ้ว
อืมจริงๆเรา
อืม
<laughs>
ให้คำมั่นสัญญากับเจ้าสาวยังไงบ้างครับ
ให้คำมั่นสัญญาก็ จะรักและดูแลกันไปแล้วก็เรื่องไหนที่มันเป็นเรื่อง ร้ายๆหรือว่าเรื่องไหนที่มันเป็นเรื่องไม่ดีอย่างเราเคยทะเลาะกันหรือว่าเราเคยไม่เข้าใจกันให้โยนทิ้งไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่แล้วก็คิดแต่สิ่งดีๆแล้วก็ทำในสิ่งดีๆแล้วก็หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยซึ่งกันและกันครับ
เห็นเขาบอกที่ผ่านมาเขาให้อภัยหมดเลย
ใช่ครับ
อืม
เรารู้สึกยังไงบ้างที่เขาแบบว่าใจกว้าง
เออ
ใช่
มาก
เออให้อภัยทั้งหมดทุกเรื่อง
คือจริงๆแล้วอะเรามาอยู่กับเขาแล้วเราปรับเปลี่ยนเราเปลี่ยนนิสัยไปเยอะมากแต่มีอยู่เรื่องเดียวที่เราพยายามโกหกเขาแบบโกหกเขาบ่อยมากก็คือเป็นเรื่องเล่นการพนัน
เออ
พี่จะชอบเล่นมวยอะไรอย่างเงี้ยชอบเล่นการพนันเล่นมวยแต่ว่าทุกวันนี้ก็หยุดได้จริงๆแล้วไม่ได้เล่นแล้วคือ
อืม
ทุกวันนี้ก็ให้เขาเก็บเงินให้เขาดูแลบัญชีแล้วเราก็ไม่ได้ใช้แอปธนาคารตังค์ก็ไม่ได้พกแล้วเดี๋ยวนี้ก็ให้เขาพกหมดก็ถามว่าตัดได้แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่า
อืม
เออเขาให้อภัยนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่า ได้ใจเขาตรงเนี้ยตรงที่แบบว่าเราจะผิดกี่ครั้งถึงแม้ว่าเราเคยบอกเขาแล้วว่าเฮ้ย
อืม
อ้าวเดี๋ยวครั้งเนี้ยพี่เลิกจริงๆแล้ว
เออ
ครั้งนี้พี่เลิกจริงๆถ้าไม่เลิกเราเลิกกันเลยแล้วก็กลับไปอยู่บ้าน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับบอกเขาอย่างเงี้ยแต่ว่าพอสุดท้ายเขามาจับได้ว่า
อืม
เราไปเล่นอีก เขาก็แบบให้อภัยอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วทำไมเขาถึงยังไว้ใจและเชื่อใจเราเราเคยถามเขาไหมว่าทำไมถึงไม่แบบว่าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยทำไมแต่เขาก็ยังอยู่นะวันนี้
อืม เออกลับบ้านทำไมไม่กลับบ้าน
คือจริงๆแล้วอะผมจะบอกว่าบางทีแล้วอะการที่เราเล่นน่ะถามว่าเราติดเล่นจริงๆแต่ว่าเงินในส่วนที่เราเล่นน่ะคือเงินในส่วนที่เราเล่นน่ะเราไม่ได้ว่าสมมุติว่าเราทำงานได้เงินมา 100,000 บาท
เออ เออ
เราไม่ได้ไปเล่น100,000 บาท
เราเล่นแค่ 90,000
เราอาจจะไปเล่น30,000เราอาจจะไปเล่น30,000อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเล่นหมดเลยคือทุกวันเนี้ยเราจะเห็นความพัฒนาได้ว่าตั้งแต่วันแรกที่เราออกมาจนตอนเนี้ย2ปีแล้วตั้งแต่เรามาคบกับเขาอะ
แล้วเล่น 30,000 โอเค
เรามีบ้านเรามีรถเราสร้างอะไรขึ้นมาหลายๆอย่างซึ่งเราก็สามารถสร้างความเชื่อถือให้กับเขาได้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้เอาเงินตรงเนี้ยไปผลาญหมดเลยนะอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่
ส่วนใหญ่เวลาเขาห่วงเรื่องการพนันหมายถึงว่าเราจะเสียมากกว่าได้หรือว่าได้มากกว่าเสียอะไรเงี้ย
เราจะเสียมากกว่าได้ครับแต่ทุกครั้งที่เวลาเราเสียเราก็จะทำให้มันได้คือบางทีแล้ว เราอะเสียแต่ว่าเราก็จะบอกเขาว่าได้แล้วก็เอาเงินให้เขาแต่จริงๆแล้ว
อ๋อ
เสีย
ไอ้เงินจริงๆแล้วเสียแล้วก็เราก็ต้องไปหยิบยืมตรงนั้นมาจนให้เรา เป็นหนี้อยู่ตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่เก่งถามหน่อยว่าที่ผ่านมาถ้าคำนวณดูแล้ววันนี้หันกลับไปมองมันเสียไปทั้งหมดเท่าไหร่
ประมาณ3 ล้านได้มั้งครับ
อ่าเรียกว่าขอโทษเรียกว่าผีพนันเข้าสิงเราเลยมะ
ถามว่าผีพนันเข้าสิงไหมก็น่าจะผีพนันเข้าสิงเพราะว่าตอนที่เราอยู่ข้างในเรือนจำอะสมัยก่อนที่อยู่ข้างในเรือนจำเราก็เคยแบบเล่นจนแบบหนักมากจนแบบว่าเอาที่นอนที่มีอยู่อะไรเงี้ยผ้าห่มที่เคยห่มอยู่ก็เอาไปขายหมดเลยอะไรเงี้ย
เออ
ก็คือขายในเรือนจำเพื่อไปแปลงเป็นเงินมาเล่นเหรอ
ย ใช่ ใช่เพื่อที่ไปแปลงเป็นบุหรี่เป็นนมอะไรเงี้ยคือเขาเล่นอะไรเขาใช้นมเขาใช้บุหรี่เราก็เอาส่วนนั้นน่ะไปเล่น
อ่า อ่า อ่าอ่า
คือนอนเอาขวดน้ำขวดเป๊ปซี่ขวดใหญ่ๆอะมาหนุนหัวอะไรเงี้ย
เรามีเป้าหมายมาการเล่นการพนันเราจะได้อยากได้เงินเท่าไหร่หรือว่า
คือ ไม่มีเป็นคนที่ชอบเล่นแล้วก็เป็นคนที่ชอบแบบว่า
อ่า
เวลาเราได้เนี่ยเราอะ
ใจฟู
ใช่เราก็จะพาเนี่ยก็เนี่ยเงินก็มาลงกับเขาเนี่ยแหละจะพาแฟนไปเลี้ยงจะพาครอบครัวแฟนไปเลี้ยงเขาอยากไปเที่ยวไหนเราก็ไปเที่ยวกินข้าวมื้อละ5-6หมื่นเราก็พาเขาไปกินอยากไปกินบนตึกอะไรเงี้ยเราก็พาเขาไปกิน
อ่า อืม อืม อืมอืม
ทั้งๆที่เวลาเราเสียเนี่ยเราก็ต้องนำเงินทุนของเราเนี่ยออกมาแล้วแต่เวลาเราได้เราก็
อืม
บางทีได้มา30,000ปุ๊บเราใช้วันเดียวเลย
อืมแล้วเราหัก
อืม
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าวันต่อๆไปอะเราจะได้เหมือนวันนี้หรือเปล่า
แล้ว
เออ
พี่เก่งเล่นมากี่ปีอะ
หักดิบยังไงอ่ะ
เล่นมากี่ปีเล่นมาตั้งแต่ตอนติดคุกตอนปี46ครับ
แล้วเพิ่งมาเลิกเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ไม่2ปีที่แล้วครับเนี่ยเพิ่งจะเลิกไปไม่กี่เดือนนะครับ
เมื่อวานอ่ะนะ
ก่อนแต่งงานนี่เหรอ
ไม่ใช่ <laughs>
ยังไม่ใช่
โอ้โห10 กว่าปีเออเป็นเพราะเขาอย่างเดียว
เราหักดิบยังไงเราหักดิบมันยังไง
หักดิบยังไงก็คือว่าเราไปสาบานกับย่าจะมีสิ่งที่เรานับถืออยู่ก็คือย่า
หรือเป็นเพราะลูกหรือเป็นเพราะอะไร
ย่าก็คือย่านาค
ยานา
อ่ะสาบานว่า
ที่อยู่พระโขนงใช่อยู่พระโขนงใช่วัดมหาบุตรเราก็ไปสาบานกับย่าว่าเฮ้ยเออเนี่ยจะเลิกแล้วนะเพราะว่าครั้งหนึ่งอะ
อ่าพระมหาบุตร
ครั้งหนึ่งเราเคยเสพยาเราเคยสูบบุหรี่อะไรเงี้ยเราก็ไปสาบานกับย่าเหมือนกันว่าเฮ้ยเราจะเลิกแล้วนะเราจะ ไม่ดูดบุหรี่แล้วเราจะเลิกแล้วเราก็ทำได้จริงๆแล้วก็หลังจากนั้นมาก็มีงานเข้ามามีคนติดต่องานมามีคน มีเงินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้เราก็เลยลอง ไปสาบานกับย่าเหมือนเดิม แล้วก็
สาบานสาบานถ้าเราทำผิดเราจะว่ายังไง
ขอให้ชีวิตเราเจอแต่ความไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออแต่ณวันนี้ก็คือพอเราทำได้มันก็คือเป็นตามที่เราขอไป
ครับ ใช่ครับมันก็เริ่มโอเคแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ เกิดผลวันนี้พรุ่งนี้หรอกครับมันอาจจะต้องใช้เวลาเพราะว่ามันอาจจะอยู่ที่ตัวเราด้วยบางทีแล้วเราไปสาบานกับย่าว่าเฮ้ยผมจะเลิกการพนันแต่ว่าผมขอให้ผมเจอสิ่งแต่ดีๆแล้วก็ขอให้ผมรวยแต่ว่าถ้าเรานอนอยู่กับบ้านอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถูกไหมครับ
แสดงว่าถ้าเราไม่เล่นเราก็รวยไปแล้ว
ใช่ครับถามว่ารวยไหมมันก็ไม่ได้รวยแต่ว่าเงินในส่วนนั้นน่ะเราก็มานั่งนึกเสียดายว่าจริงๆแล้วอะเงินตรงส่วนนั้นน่ะเราอะควรที่จะเอาไปทำอะไรหลายๆอย่างได้ครับ
แสดงว่าปิดตำนานในสิ่งที่เราเรื่องราวเกิดมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วจริงๆสมมติถ้าขอถามน้องๆถ้าเราไป search Google แล้วจะเจอแต่ข่าวเราที่แบบในแง่ลบพี่เก่งรู้สึกยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วอะผมจะบอกให้เลยว่าสังคมไทยเนี่ยเราอะเหมือนทุกวันเนี้ยเราเหมือนปลงนะเพราะว่า
อืมอืม
เวลาเรามองอะเราจะมองโลกในแง่ดีตลอดตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเราก็จะก้าวออกมาตรงไหนที่มันเป็นคอมเมนต์ที่มันไม่ดีเวลาเข้ามาอยู่หน้า social ของเราเข้ามาอยู่หน้า TikTok เข้ามาอยู่หน้าเฟซเราก็บล็อกเราจะไม่เข้าไปต่อปากต่อคำว่าเฮ้ยเข้าไปแบบ
ไปเถียง
เข้าไปพิมพ์ เราไม่เถียงเราไม่ตอบโต้เพราะว่าคนเราเนี่ยมีทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบมี2อย่างบางคนชอบขาวบางคนชอบดำบางคนชอบคนสักบางคนชอบคนไม่สักอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ คนเนี่ย คือแบบเหมือนแบ่งเป็น 2ใช่แบ่งเป็น2ประเภทเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะทำตัวเราให้มีความสุขเนี่ยเราพยายามดูแต่คนที่เขาชอบเรา
ตัดสิน อืม
คนไหนที่แสดงความยินดีกับเราคนไหนที่ให้กำลังใจเราคนไหนที่ เขาเข้ามา ปลอบเราเวลาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเหนื่อยนะเราไม่ไหวนะอะไรเงี้ยเราก็มองแต่คนพวกนั้นแต่ตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเรามองไปแล้วเฮ้ยมึงสักลายทำไมมึงไอ้ขี้กุ๊กไอ้ขี้ตารางตรงนั้นเราก็บล็อกไปแล้วก็ไม่ต้องไปจดจำคำพูดนั้นๆมาครับ
อืมอ่ะสุดท้ายหลังนี้วางแผนชีวิตครอบครัวยังไงบ้างครับ
ครับ วางแผนชีวิตครอบครัวยังไงทุกวันนี้ก็หวังให้บ้านหมดให้รถหมดแล้วก็ สิ่งที่ตั้งเป้าก็คือลูกครับ <coughs> ลูกเพราะว่าตอนนี้ลูก6เดือนแล้วไปดูโรงเรียนให้ตั้งแต่ตอนประมาณ5เดือนกว่า
โอ้ยังไม่ออกเลยยังไม่ คลอดแล้ว
<laughs> ยังไม่เข้าไม่ใช่ยังไม่ออก
คลอดแล้ว
ใช่คลอดแล้วครับคลอดแล้วคลอดแล้วก็คือว่าจริงๆแล้วเด็กอะเขาจะเข้าโรงเรียน2ขวบถูกไหมครับแต่ว่าไปดูคือแบบเห่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าลูกคนที่แล้วอะเราไม่ได้มีโอกาสได้เลี้ยงดูเขาแบบเต็มๆเพราะว่าในช่วงที่เรามีในช่วงเขาเล็กๆอะเราเข้าไปอยู่ข้างในเสียประมาณ9ปีออกมาอีกทีก็โตแล้ว ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ